สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวระหว่างวันที่ สิบแปด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม วันที่ของการพยากรณ์เราจะใช้การขยับย้ายราศีของดาวอาทิตย์เป็นหลักค่ะ สำหรับผู้ฟังใหม่ ช่องนี้นะคะจะให้ความสำคัญกับภพเรือนเป็นลำดับแรก และจุดประสงค์ก็เพื่อใช้โหราศาสตร์เพื่อเป็นการวางแผนตั้งรับ ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา ก่อนอื่นนะคะ ให้คุณสังเกตภาพรวมของดาวแบบง่ายๆด้วยตัวคุณเอง คุณจะได้ทราบเบื้องต้นค่ะ ว่าทิศทางในการพยากรณ์จะออกไปในรูปแบบไหน ดูจากชื่อภพเรือนนะคะ อริ มรณะ วินาศ เป็นภพเรือนที่ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหาความเสียหาย ฉะนั้นเมื่อใดที่คุณเห็นว่ามีดาวเข้าไปตกอยู่ในภพเรือนเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะเสียทั้งหมดค่ะ แต่ว่ามีบางเรื่องที่คุณจะต้องตั้งรับ สำหรับลัคนาราศีมังกร ของคุณมีดาวตกอยู่ในภพเรือนที่เสียสองตำแหน่งค่ะ และช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีเหตุการณ์หลากหลายเกิดขึ้น เริ่มกันที่ช่วงแรกนะคะ ที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าภพสุภะวันที่สิบแปด ย้ายเข้าไปนี่ก็ไปเจอดาวอังคารที่เป็นดาวคู่ศัตรูรออยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นภพเรือนที่ดี อันนี้คือช่วงแรก พอวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ดาวพุธกับดาวศุกร์ย้ายพร้อมกัน ดาวพุธในตำแหน่งนี้ได้มาตรฐานเป็นเกษตรแล้วก็มหาอุด แล้วก็การมาของดาวศุกร์นะคะ ก็ทำให้มีดาวคู่ศัตรูเพิ่ม นั่นก็คือดาวศุกร์กับดาวเสาร์ เป็นสองคู่ศัตรูนะคะในช่วงที่สอง ยังไม่จบค่ะ วันที่สามตุลาคม ดาวอังคารก็ย้ายเข้าภพกัมมะ เป็นภพเรือนที่ดีนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้คู่ศัตรูเก่ากลับมาเจอกัน ในตำแหน่งตีโกน นั่นก็คือดาวอังคารกับดาวเสาร์ เพิ่งจะขัดแย้งกับดาวอาทิตย์ไปค่ะ แล้วก็ต้องมาทะเลาะกับดาวเสาร์ต่อ คลิปนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนไปตีความตามลำดับเหตุการณ์กันบ้าง เริ่มกันที่ช่วงสิบวันแรกนะคะ ที่เห็นเด่นชัดมากเลยก็คือเกณฑ์ของการที่คุณจะต้องจบจากสิ่งหนึ่ง แล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกสิ่งหนึ่ง เป็นไปได้กับทุกเรื่องค่ะ จบความสัมพันธ์ จบความรู้สึกเก่าๆที่ไม่ดีก็ได้ จบจากงานเก่าแล้วก็ไปเริ่มต้นงานใหม่ บางคนจบไปแล้วเริ่มใหม่แล้วนะคะ บางคนก็อาจจะกำลังบ่มเพาะปัญหามาอยู่ถึงช่วงเวลานี้ ไม่ใช่เรื่องผิดหรือถูกค่ะ คนเราจะมีจังหวะชีวิตแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ตรงส่วนนี้นะคะ ยังคงมีความต่อเนื่องกับที่คุณกำลังประสบกันอยู่ เราจำได้ค่ะว่าคลิปก่อนหน้านี้ พวกคุณกำลังรับมือกับเรื่องหนักๆยากๆกันพอสมควร และเราก็ทิ้งท้ายกับพวกคุณไว้ว่า ควรจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆในชีวิตให้ดีนะคะ เพราะว่าการตัดสินใจใดๆในช่วงเวลานี้ มันย่อมที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เจ็บแต่จบค่ะ และถ้าต้องจบจากสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณมีคุณภาพมากขึ้น ก็ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ รบกวนคุณดูภาพประกอบตามเรานิดนึงนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ดาวผ่านภพอริเรื่อยมาจนมาถึงภพมรณะ มันไม่มีอะไรง่ายๆแน่นอนค่ะ มันเป็นช่วงของเวลาบททดสอบหลายๆอย่าง ที่มันจะถาโถมเข้ามาพร้อมๆกัน และเดี๋ยวก็ไปตั้งรับแบบจัดเต็มกันอีกทีนะคะ ตอนที่ดาวเดินเข้าไปใกล้ภพวินาศ นี่จึงเป็นเหตุผลค่ะ ว่าทำไม S Sister ถึงพยายามให้คุณรู้จักภพเรือน แล้วก็ลองฝึกสังเกตไปพร้อมๆกัน เพราะว่ามันมีผลกับชีวิตจริงๆค่ะ สำหรับอิทธิพลของดาวในช่วงเวลานี้นะคะ เราเริ่มกันที่คู่แรกที่ดาวอาทิตย์ต้องมาเจอกับดาวอังคารในภพสุภะบ้านของดาวพุธ คุณสบายใจได้อย่างหนึ่งนะคะว่าเป็นภพเรือนที่ดี แต่ว่าคุณภาพของดาวเนี่ยจะทำให้ดีได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไป ที่แน่ๆนะคะจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆบางอย่าง และว่าการมาของดาวสองดวงนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะ อาจจะไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆ และจุดเด่นหรือว่าเกร็ดความรู้เรื่องของดาวในตำแหน่งนี้ คือดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเขาเป็นคู่ศัตรูกันค่ะ เลขที่ใช้แทนก็คือเลขหนึ่งกับเลขสามนี่จึงเป็นเหตุผลหรือว่าความเชื่อนะคะ ที่จะไม่นำเลขหนึ่งกับเลขสามไปใช้ในกิจกรรมที่เป็นมงคล เพราะว่าจะนำมาซึ่งความขัดแย้งแล้วก็ปัญหา หลีกเลี่ยงใช้เลขคู่นี้ได้ก็จะดีค่ะ อย่างบ้านเลขที่หรือว่าทะเบียนรถนะคะที่มีเลขนี้ ก็จะต้องมีวิธีการแก้เคล็ด หรือว่าใช้เลขอื่นๆเข้ามาช่วยลดทอนกำลังในด้านที่ไม่ดี ไม่ใช่ว่าจะต้องขายบ้านหนีหรือว่าขายรถนะคะ ทุกอย่างย่อมที่จะต้องมีวิธีการแก้ไข แต่ก็ต้องมีความรู้เรื่องของเลขศาสตร์ด้วยค่ะ ตรงนี้ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ สำหรับวิชาโหราศาสตร์ของเราก็เช่นกันค่ะ เราจะมีวิธีพิจารณาในหลายๆแง่มุม เพราะว่าทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอ เวลาที่เจอดาวสองดวงนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเรื่องที่ดีเลยค่ะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเขาสลับแลกบ้านแลกเรือนกันทำให้ดาวทั้งสองดวงนี้ได้รับอานิสงส์ในด้านที่ดี เกณฑ์ของการที่คุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆบางอย่างค่ะ เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือว่าได้เรียนรู้อันเนื่องมาจากงานที่ได้รับมอบหมายก็ได้ เพราะว่าบางคนก็มีโอกาสที่จะได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้เหมือนกัน มีความเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ หรือไม่ก็เป็นงานสายออนไลน์ หรือไม่ก็ได้ลาภผลจากแดนไกล บางคนพบช่องทางการทำธุรกิจการลงทุนค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของบริษัทหรือว่ากิจการส่วนตัวนะคะ ถ้าทำกิจการงานที่มีความเกี่ยวข้องกับต่างชาติ นักท่องเที่ยวก็จะดีค่ะ สำหรับพนักงานบริษัทนะคะ คุณย่อมที่จะต้องได้รับมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบอะไรใหม่ๆบางอย่าง หรือบริษัทก็อาจจะมีการเปลี่ยนระบบเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน มีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณอยู่ในช่วงของการทดลองงานรอบรรจุ หรือว่ารอประเมินงานเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ช่วงนี้คุณอาจจะกำลังถูกจับตาดูพฤติกรรมอยู่ก็ได้ค่ะ พยายามอย่ามีจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องโดยที่ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงของคุณมีค่ะ แต่ก็ไม่ง่าย โดยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูนะคะ คู่แข่งของคุณเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ช่วงนี้ถ้ามีโอกาสแสดงผลงานทำให้เต็มที่ไว้ก่อนค่ะ ส่วนจะได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับทักษะจรของดาวในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนด้วย ในตำแหน่งนี้นะคะ ดาวอังคารได้มาตรฐานเป็นมหาจักร ซึ่งคุณย่อมที่จะต้องขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นอุตสาหะค่ะ แน่นอนว่าลาภผลของคุณนะคะ ย่อมที่จะต้องแลกมาด้วยกับภาระหน้าที่ที่หนักมากขึ้น ความเป็นมหาจักรมันไม่ใช่ว่าจะได้อะไรมาแบบง่ายๆจับใส่มือค่ะ ทุกอย่างต้องแลกมาด้วยกับความมานะพยายาม หรือในอีกความหมายหนึ่งนะคะ คุณอาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงาน บางคนไปได้ไกลถึงต่างถิ่นต่างแดน ฉะนั้นภาพรวมของการทำงานในช่วงแรกนี้นะคะ ย่อมที่จะต้องมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเป็นอันดับแรกค่ะ จะมากจะน้อยอย่างไรก็ต้องมี ส่วนว่าเกณฑ์อื่นๆทั่วไปนะคะ อาจจะมีแผนไปไหว้พระทำบุญค่ะ มีโอกาสได้เข้าพิธีกรรมทางศาสนา จะเป็นงานบวชงานบุญทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่อะไรก็ได้ค่ะ ช่วงนี้บ้านยังคงส่งเสริมในเรื่องของความเป็นมงคลโชคลาภนะคะ ถ้าคุณมีแผนที่จะใช้บ้าน เป็นสำนักงานร้านขายของ หรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านในรูปแบบไหนก็ได้ค่ะ บ้านจะช่วยในการหาทรัพย์หารายได้ ในอีกความหมายหนึ่งนะคะ อาจจะมีแผนที่จะทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ บ้านรถหรือว่าที่ดิน อาจจะเป็นการต่อเติมขยับขยายหรือว่าซ่อมแซมนะคะ ขายหรือว่าปล่อยให้เช่า ถ้าเป็นผลประโยชน์ร่วมกันในครอบครัวก็อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งกับพี่ๆน้องๆบางคนก็ได้ หรือว่าการทำงานที่อยู่ในกงสีครอบครัว ก็อาจจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบกัน หรือบางคนมีโอกาสได้ไปมาหาสู่กับญาติพี่น้องที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน สำหรับคนในครอบครัวนะคะ จะมีทั้งฝ่ายที่ขัดแย้งแล้วก็ฝ่ายที่คุณสามารถพึ่งพาได้ ในช่วงเวลานี้นะคะ มิตรสหายเก่าๆ คนรู้จักในอดีตค่ะ อาจจะมีโอกาสที่ได้กลับมาพูดคุยกัน ดาวอังคารในบ้านของดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของการใช้สติปัญญาการสื่อสาร บางคนคุณอาจจะมีความสนใจที่จะเรียนรู้ภาษาที่สอง หรือไม่เป็นอาชีพเฉพาะบางอย่างเพิ่มเติมด้วยก็ได้ค่ะ อิทธิพลของดาวคู่ศัตรูก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ไปนะคะ ยังไงคุณก็ยังคงหลีกเลี่ยงได้ยากค่ะ กับศัตรูลับหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดี คลิปนี้เราจะพยายามไม่ไปให้ความสำคัญกับปัญหาให้มากนักนะคะ อยากให้คุณไปโฟกัสกับความท้าทายใหม่ๆที่กำลังรอคุณอยู่มากกว่า จะเตือนเฉพาะที่จำเป็นค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องหงุดหงิดใจกับใครจะเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ แนะนำว่าต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าอิทธิพลของดาวคู่นี้เขาจะเด่นในเรื่องของการกระทบกระทั่งและก็ความรุนแรง ไปดูช่วงที่สองกันต่อค่ะ หลังวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะ ดาวพุธกับดาวศุกร์ย้ายพร้อมกัน ดาวพุธได้มาตรฐานเป็นเกษตรแล้วก็มหาอุด ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริแล้วก็สุภะ ความหมายในตำแหน่งนี้นะคะมีทั้งด้านที่ดีและเสีย ในด้านที่ดีคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ เอาจริงเอาจังกับสิ่งที่กำลังทำแบบมีความหวัง มีเป้าหมายมากขึ้นนะคะ อาจจะยังไม่สามารถจับต้องอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันมากนักสำหรับบางคน เพราะว่าคุณเพิ่งผ่านเรื่องหนักๆยากๆกันมา แต่ก็พอจะจับทางตัวเองได้บ้างค่ะ ว่าฉันจะไปซ้ายหรือว่าไปขวาดี อนาคตจะเป็นอย่างไรยังไม่รู้นะคะ แต่คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจมากขึ้น ในด้านที่เสียนะคะ อยากให้คุณระวังสองเรื่องค่ะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพ ทั้งตัวคุณเองแล้วก็ผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพที่ต้องดูแล และที่สำคัญ พยายามหลีกเลี่ยงการเป็นจุดสนใจค่ะ คุณเป็นประเภทที่ถ้าเด่นเกินหน้าเกินตาเมื่อไหร่แล้วจะมีศัตรูนะคะ อันนี้มองเป็นสิ่งหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยคุณลดความกดดันจากสังคมคนรอบข้างได้ การเก็บตัว การทำอะไรอยู่แบบเงียบๆ เล่นโซเชียลก็เป็นการส่องแทนที่จะโพสต์สิ่งต่างๆนะคะ อันนี้ก็น่าจะพอช่วยจากหนักเป็นเบาได้ ช่วงนี้ควรจะใช้ข้อได้เปรียบในเรื่องของการสื่อสาร การติดต่อการเจรจาในเรื่องของการงานดีที่สุดค่ะ ถ้าคุณมีเรื่องของการเจรจาต่อรอง การทำเอกสาร การเซ็นสัญญาข้อตกลงต่างๆ ช่วงเวลานะคะของความสำเร็จหรือว่ามีความสะดวกราบรื่น ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึงวันที่ สาม ตุลาคมโดยประมาณ ในตำแหน่งที่ดาวพระเกตนะคะ เข้ามากระตุ้นอยู่ในบ้านของดาวพุธภพอริ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือน ถ้าคุณมีเรื่องของการต่อสู้ฟ้องร้องคดีความ มันอาจจะไม่ได้ง่ายค่ะ แต่ถ้าคุณทำทุกอย่างบนพื้นฐานของความถูกต้อง คุณย่อมที่จะได้รับความยุติธรรม ความเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะคะ ที่ถูกกระตุ้นด้วยดาวพระเกต คุณต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการใช้ความคิดแล้วก็การวางแผนพอสมควร มันไม่ได้ง่ายหรอกค่ะ แต่มันก็จะผ่านไปได้ แล้วก็เช่นกันนะคะในตำแหน่งนี้ ดาวศุกร์กลับมาเจอดาวเสาร์คู่ศัตรูอีกครั้ง เท่ากับว่าช่วงเวลานี้นะคะมีคู่ศัตรูเพิ่มถึงสองคู่ ฉะนั้นภาพรวมในส่วนนี้เรื่องที่ดีและเสียสามารถสลับเกิดขึ้นได้พร้อมกันค่ะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและกัมมะ เข้ามาอยู่ในภพมรณะ เกณฑ์ของการที่คุณจะต้องห่างบ้านไปทำงานที่ไกลๆค่ะสำหรับบางคน หรือไม่ก็อาจจะต้องเป็นลูกเป็นหลานนะคะที่ต้องแยกออกไปหรือไม่เขาก็ต้องไปเรียนที่ไกลๆ ถ้าคุณเป็นผู้ปกครองอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่ามากเป็นพิเศษ เกี่ยวกับลูกกับหลาน หรือไม่ก็จะมีปัญหาที่เกี่ยวกับสุขภาพเขาค่ะ มีเรื่องที่คุณจะต้องเข้าไปช่วยเป็นธุระจัดการให้ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการแบบมีลูกน้องนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องปวดหัวที่ต้องเข้าไปตามแก้ปัญหาต่างๆ หรือว่าถ้าการทำงานที่ต้องติดต่อประสานงานกับคนที่อายุน้อยกว่า ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือค่ะ มีความล่าช้าสะดุดติดขัด และช่วงนี้ก็ยังไม่เหมาะกับเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นไปได้ที่จะมีการจบการจากการหย่าร้างค่ะ ถ้าคู่ไหนผ่านภพมรณะไปได้นี่ก็ถือว่ายังมีวาสนาต่อกันนะคะ หรือไม่ก็ต้องเป็นรักทางไกล หรือไม่คุณกับคู่ก็จะมีเหตุให้คุณจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันค่ะ มีเหตุที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องแยกไปทำงานที่ไกลๆก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดในภพมรณะนะคะ สำหรับดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้เนี่ยไม่ค่อยส่งเสริมเท่าไหร่ค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นภพเรือนที่เสียแล้วเนี่ยยังได้รับอิทธิพลของดาวคู่ศัตรู ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่คุณจะต้องตั้งรับมากเป็นพิเศษ ไปต่อกันที่ช่วงสุดท้ายค่ะ ดาวอังคารนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุแล้วก็ลาภะ ย้ายเข้าไปอยู่ในภพกัมมะวันที่สามตุลาคม ดาวธาตุลมเข้าไปอยู่ในภพธาตุลม ย่อมต้องมีการขับเคลื่อนอะไรบางอย่างค่ะ ดาวอยู่ในบ้านของดาวศุกร์คู่มิตรนะคะ แล้วก็มีศัตรูคนเดียวกันนั่นก็คือดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ ส่งกำลังถึงกันหมดเลยค่ะ นี่คือเป็นที่มาที่ไปของการตีความนะคะ ฉะนั้นผลก็จะเป็นไปได้ทั้งในด้านที่ดีและสิ่งที่คุณควรจะต้องตั้งรับ ภพเรือนนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ อาชีพ กิจการห้างร้าน ตำแหน่งหน้าที่ แล้วก็สถานะทางสังคม ช่วงเวลานี้นะคะ เกือบน่าจะเกือบทั้งหมดค่ะ ที่พวกคุณจะหมดไปกับเรื่องของภาระหน้าที่การงานเป็นสัดส่วนใหญ่ ยิ่งถ้าเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระ จะคอยมองหาเทคนิควิธีการต่างๆนะคะ ในการเพิ่มยอดขาย แต่ก็อย่าเครียดแล้วก็กดดันตัวเองมากจนเกินไปค่ะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณนะคะ ที่จะต้องมาเจอทั้งอริศัตรูดาวศุกร์กับดาวอังคาร อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณกดดันหรือว่าหนักใจได้บ้าง เกณฑ์ของการที่คุณจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ค่ะ มีเรื่องที่คุณจะต้องเดินทางบ่อยมากขึ้น ถ้าไม่ได้เดินทางแบบพบปะเห็นหน้า ก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่บนโลกออนไลน์ จะเป็นช่วงที่จะต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนเยอะค่ะ จะคอยมองหาช่องทางโอกาสต่างๆในการทำงานอยู่เสมอที่มีโอกาส กิจการงานบางอย่างนะคะก็อาจจะมีความผูกพันกับคนในครอบครัว อาจจะเอาลูกเอาหลานมาช่วยงานมาสอนงานก็ได้ หรือในอีกความหมายหนึ่งจากที่เคยทำอยู่ในกงสีของครอบครัว ก็อาจจะออกมามีอาชีพไปทำธุรกิจการงานเป็นของตัวเอง และไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าพนักงานบริษัทนะคะ ตรงนี้จะมีลาภผลบางอย่างที่มาจากการทำงานค่ะ อาจจะมีงานพิเศษ มีงานทำเพิ่ม อาจจะมีคนเข้ามาชักชวน หรือว่าแนะนำช่องทางการมีรายได้ใหม่ๆ หรือว่ามีงานติดต่อเข้ามามากขึ้นก็ได้ค่ะ หรือในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ที่บางคนอาจจะเพิ่งเปลี่ยนงาน เพราะว่าเกณฑ์ของการที่คุณจะต้องจบจากสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกสิ่งหนึ่งก็ยังมี และก็อาจจะยังคงอยู่ในสภาวะของความกดดันอยู่ได้บ้างนะคะ ในการทำงาน โดยเฉพาะช่วงแรกๆ มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการปรับตัวค่ะ และถ้าใครนะคะที่ทำงานเสี่ยงๆ เช่นว่าอยู่กับของแหลมมีคม หรือว่าอยู่บนที่สูง ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากการทำงานด้วย วิธีการทำงานบางอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ บริษัทย่อมที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบระบบบางอย่าง มีเรื่องของการโยกย้าย ลาภผลที่คุณจะได้จากการทำงาน อาจจะต้องมีอุปสรรคหรือว่าแลกมาด้วยกับความไม่สะดวกบางอย่างค่ะ โดยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรู ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะคะ เช่นว่าอาจจะต้องย้ายไปทำงานในสาขาที่ไม่สะดวกกับการเดินทางมากนัก บางคนก็อาจจะต้องเปลี่ยนทีมงานที่อาจจะเข้ากันยังไม่ดีได้ดีพอ ดาวอังคารในตำแหน่งนี้นะคะ ได้มาตรฐานเป็นประ นั่นก็คือการอ่อนด้อยอ่อนกำลัง แต่ว่าในด้านที่ดีก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะไม่มี ดาวอยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุลม ซึ่งดาวอังคารก็เป็นดาวธาตุลมค่ะ ก็ถือว่าอยู่ถูกธาตุ แล้วก็ไม่ใช่ภพเรือนที่เสียนะคะ ย่อมที่จะต้องมีอานิสงส์ในด้านที่ดีด้วยเช่นกัน แต่ว่าอาจจะต้องมีความสะดุดติดขัดอยู่ได้บ้างค่ะ ย่อมที่จะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นในส่วนที่ดีและเสียสำหรับดาวอังคารในตำแหน่งนี้ สามารถสลับเกิดขึ้นได้พร้อมกัน ลาภผลมันจะมาพร้อมกับอุปสรรคบางอย่างได้อยู่นะคะ แต่ก็อยากจะให้มองอุปสรรคให้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไปก่อน อย่าเพิ่งไปให้ค่าให้ความสำคัญมากนัก คุณจะได้มีสมาธิมีกำลังใจไปทำผลงานที่ดีได้นะคะ ไหนๆก็จะมีโอกาสที่ดีเข้ามา และในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอถือโอกาสส่งท้ายพระราหูค่ะ ในภพพันธุ คลิปต่อไปเราจะไปพบพระราหูกันในภพสหัชชะนะคะ หนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมากับเรื่องในบ้านคนในครอบครัว สำหรับพระราหูนะคะ เราจะเน้นไปในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ผลประโยชน์ต่างๆ ความพลิกผันในเรื่องของการเงิน คุณจะรวยหรือว่าจะจนนะคะ สำหรับลัคนาราศีมังกร จะเกี่ยวกับพระราหูโดยตรงค่ะ เมื่อใดที่เขาเข้าไปอยู่ในภพพันธุนะคะ หลักๆแล้วก็จะไม่พ้นเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านคนในครอบครัว เป็นไปได้ทั้งในด้านที่ดีและเสียค่ะ บางคนก็มีปัญหาเรื่องของทรัพย์สินมรดกพี่ๆน้องๆตกลงกันไม่ได้ บางคนก็ไปถึงขั้นฟ้องร้องคดีความ บางคนก็อาจจะต้องเข้าไปแบกรับภาระบางอย่างกับคนในครอบครัว หรือไม่ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายกับการดูแลเรื่องของสุขภาพค่ารักษาพยาบาล ความเป็นอยู่ของคนในบ้านนะคะ แล้วก็เป็นหนี้ด้วยความเต็มใจก็ได้ค่ะ กับการซื้อรถซื้อบ้าน และไม่ว่าคุณจะผ่านประสบการณ์แบบไหนกันมานะคะ วัฏจักรนี้กำลังจะผ่านไป แต่ก็อาจจะมีบางส่วนค่ะ ที่อาจจะมีผลต่อเนื่องถึงวัฏจักรใหม่ด้วยก็ได้ หากว่าคุณยังมีภาระผูกพันอะไรทำร่วมกับใคร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่อนซื้อรถซื้อบ้าน หรือว่าทำธุรกิจกับครอบครัว มีเรื่องของการลงทุนทำอะไรร่วมกัน ทุกเรื่องนะคะที่ยังคงมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้อง ตรงนี้ก็ย่อมที่จะมีผลต่อเนื่องไปได้ค่ะ เพราะว่าในภพสหัสชะนะคะ ยังคงมีความเกี่ยวข้องกับคนรอบข้างตัวคุณ ที่ผ่านมานะคะ คุณย่อมที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับเรื่องในบ้าน หรือว่าพี่ๆน้องๆบางคนค่ะ แต่ว่าหลังจากนี้นะคะ บางอย่างบางเรื่องมันอาจจะไม่ได้สามารถเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ แค่ว่าดาวย้าย อาจจะต้องใช้เวลาค่ะ แต่มันก็จะค่อยๆเบาบางลง หรือปัญหาก็อาจจะไม่ได้ยุ่งยากเท่ากับช่วงที่ผ่านมา ความหักเหของพระราหูในภพสหัสช้านะคะ มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่คุณจะต้องตั้งรับด้วยเช่นกัน เอาไว้ไปฟังกันอย่างละเอียดในคลิปของพระราหูนะคะ และเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกบททดสอบที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ